มึงมึงทำพยัญชนะให้ผมดูได้ไหมในในแชทอะให้มันเป็นยังไงอันไหนใช้ยังไงวะไม่เข้าใจวะก็มันมันไม่ใช่มันมันไม่เข้าใจ
เนี้ยมึงมึนจริงเว้ยบล็อกเหล็กข้างบนสามกลางหนึ่งข้างล่างอีกสามโง่
เฮ้ยเฮียมึงมึงจริงบล็อกเหล็กข้างบนสามกลางหนึ่งล่างอีกสามมันจะเป็นตัวทียังไง อ่ะแล้วยังไงต่อ อ่ะเล่นยังไงต่อพ่อคนเก่งตอบฉันหน่อยสิ มาไอ้เหี้ย มาดิ โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยสมุดเต็มอ่ะ อุ้ย แล้วมึงดูดิ ไอ้เหี้ย สมุด enchant บ้าไปแล้วพี่จ๋า โอ้ ดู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 สมุด enchant ดูสมุด enchant เฮ้ยร้องกูเสกเว้ย บอกแล้วมึงก็ร้องไปไปไปหมดเลยก็มึงไม่ได้ดูก็มึงโง่ไอคนพิมพ์ตามมันก็โง่มันก็โง่ด้วยกันคู่อ่ะ มันโง่ด้วยกันคู่ผมบอกแล้วไปร้องเว้ย ร้องดิมึงร้องดิ ปีกหาได้ยัง ยังครับยังไม่เจอเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาปีกด้วยเนี่ย ถ้าผมมีปีกอะผมจะไปไหนก็ได้ถูกไหมครับ มา ขอเลยกันพลังเอ็นพลังเอ็น พลังเอ็นขอจอบแบบดีๆหน่อย อุ้ย รอบนี้น่าจะดีกว่าอันเก่าอันเก่าประสิทธิภาพการคูณสิบเจ็ด ไป
นั่นบ้านหรือวัดโครกเครช
ดีเหรอครับ โชคลาภคูณสองคงทนสาม อันนี้โชคลาภโชคลาภก็คือมันจะได้ขุดแล้วมันจะได้เพิ่มถูกไหม
ช้าแกขึ้นไป
มันรวมกันยังไงอ่ะ มันเอาไปรวมกันยังไงอ่ะครับคนดู อุ้ย ประสิทธิภาพสี่ โอ้โหเหี้ยขวานอันอันเก่าอันเก่าดีกว่าไอ้เหี้ยดูดิ ไอ้เหี้ยกูวางสมุดอย่างเยอะอะมันยังเรียนให้กูได้นิดเดียว คนดูมันเป็นเพราะอะไรอะครับ มันเป็นเพราะอะไรอะผมเรียนเยอะมากเลยอะ มันทำยังไงครับไปรวมกันยังไงอะครับตอบผมหน่อยดิสี่พันกว่าคนเนี่ย มันไปเรียนยังไงอะครับ มันเรียนยังไงเหรอครับคนดู นอนแป๊บนึงเนี่ย ครับแท่งเหล็กเหรอ แป๊บนึงนะแท่งเหล็กผมเหมือนจะมีอยู่นะ อืมแท่งเหล็กผมเหมือนจะมีว่ะ
ดันขึ้นได้ป่ะ ดันขึ้นได้ป่ะดันขึ้นได้ป่ะเราช้าอีกแล้วอ่ะเราเราดัน
แท่งเหล็กผมเหมือนจะมีนะ อ่าแท่งเหล็กมีแล้วไงต่อ
ไม่ต้องหนึ่งร้อยชั่วโมงก็ได้ครับขอแค่มาทุกวันก็พอรักนะครับ
ครับน้อง
เฮ้ยขวามือ ขึ้นไปหน่อยดิมันมาแล้วอ่ะมันดันแล้ว
อ่ะแท่งเหล็กแล้วไงต่อ แล้วไงต่อครับ
เฮ้ยปืนซ้ายไปไหนปืนซ้ายไปไหนมึงยิงเรา เฮ้ยต้องดันแล้วนะช้าดันต้องดัน
โอ้มันทำยังไงเว้ยตอบผมหน่อยดิผมจะรวม
ไปเลยแลกมา
ทำยังไง
กดปืนให้ดันขึ้นมาเลยเฮ้ยช้าเกินเร็ว
ทำบล็อกเหล็กสามชั้นบล็อกเหล็กสามชั้นเหรอ อ่ะนี่บล็อกเหล็กมาละ
เมื่อไหร่จะทำ challenge เอาแม่ตัวเองเอาพัดลมเป่าหีครบร้อยชั่วโมงครับ
หนึ่ง สอง สาม อ่ะแล้วไงต่อครับ อ่ะแล้วไงต่อ
มีกล่องซ่อนในเล้าไก่ครับขี้บิด
โอ้ไอเย็ดแม่เว้ยกูทำของฟรีเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะก็นี่ไง บล็อกเหล็กเนี่ย โอ้
ผมจะไปรอดอละครับพี่ขอกำลังใจหน่อยอีมม
โอ้ หม่อมพ่อมึงอะ
กดนะโดนกดหลัง
อ๋อ โหแล้วตียากด้วยไอ้เหี้ยดูดิ
แค่หน่อยพี่เมฆ
ใช้ผิดอันในสัตว์เอ้ย อ๋อมาค้ำในโต๊ะค้าอีกทีเหรอ เงี้ยเหรอ เนี่ยเหรอครับหรือว่ายังไงครับ ยังไงวะกูงงว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ ไหนอะ เอาบล็อกเลขสามบล็อกพอโอเค เนี่ย
เราเรา
โอ้ยสุดยอดสุดยอดอธิบายได้เก่งกันมาก
แต่ไฟอ่ะ
ไหนวะ
ไฟยังไม่ได้แข่งเลยยังยังนอนติดเล่น
ครับที่ตีเหล็กไหนวะที่ตีเหล็ก ไหนครับที่ตีเหล็ก
ต้องใช้ เอ็น วิว ครับ
ไหนต้องใช้ เอ็น วิว คืออะไรครับ อ่ะเอาที่ขุดออก อ่ะยังไงต่อ อันเนี้ยอ่ะ
แต่ตอนแรกบ้านเรายังเรายังห่วงติดติดตัวชุบห่วงตีอยู่แล้ว
เอายังไงต่อครับไหนไหนไหนที่ตีเหล็กพ่อคนเก่งไหนพ่อคนเก่ง อ่ะแนวนอนอ่ะ หนึ่งสองอ่ะแนวนอนนะ อ่ะแนวนอนแล้วไงต่อครับ ไหนล่ะที่ตีเหล็ก มืออะไรมึงอะมืออะไรอีเหี้ยสอนยังไม่รู้เรื่องเลย กลางเหรออ๋อโอเคครับ ไหนอะ อ่ะ เนี่ย ไหนที่ตีเหล็ก บนสามกลางหนึ่งล่างสาม อะไร
ไหนวะอะไรวะไม่เห็นได้คืออะไรครับยังไงต่อครับอะอะอะไหนครับไหนไหนละ
กดตัวที เนี่ยตัวทีแล้วเนี่ยมันให้พิมพ์เนี่ย น่ะโอ้ฉลาดอีกแล้วเว้ยมาหลอกกูอีกแล้วเว้ย กูโทรหาเพื่อนกูแป๊บ
รีบดันไปบ้างครับรีบดัน
เฉลิมอยู่ปะวะ
เขาเริ่มกลับแล้วนะ
ก็มึงจริงสอนควายเล่น
ควายพ่อมึงเนี่ยควายแม่มึงอะมึงให้แม่มึงมานั่งเล่นไหมเอาไหมหรือพ่อมึงอะพ่อมึงยังเล่นไม่เป็นเลยไมค์ครับน่ะเล่นไม่เป็นกูถอนงอกทีละเส้นเลยเอาไหมล่ะ ครับบล็อกยังไงอะกูดึงเส้นผมพ่อมึงเลยเอาอย่างเงี้ยเอาไหม ไอ้เฮ็ดแม่
เอาบล็อกเหล็กไว้บนสุดแนวนอนสามแทงเหล็กมาใส่ให้เป็นสามเหลี่ยม
เอาบล็อกเหล็กไว้บนสุดแนวนอนสามอันนอนสามแท่งเหล็กมาใส่ให้เป็นสามเหลี่ยม
บนบล็อกเหล็กสามกลางใช้เหล็กแท่งหนึ่งล่างใช้เหล็กแท่งสาม
เออนี่น่าจะอธิบาย บนบนล็อกเหล็กสามกลางใช้เหล็กแท่งหนึ่งล่าง โอ้ย มึงมึงทำพยัญชนะให้ผมดูได้ไหมในในแชทอะให้มันเป็นยังไง อันไหนใช้ยังไงวะ ไม่เข้าใจว่ะ อ่ะยกตัวอย่างอย่างนี้ใช่ไหม
เปิดไฟมามันก็คือแล้วอะ
อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอครับ อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มันจะมี
มึงดูลิงก์ที่กูส่งในแชท
ทำให้ไฟเสียนะอัปเดตแต่ละไฟ
ไหนอะ เนี่ยตัวทีเอาค้อนไว้ข้างในเหรอ ไหนอะครับ ตัวทีแล้ว
ไม่คือตอนนี้คือเปิดไฟไป
เฮ้ยโดนหลอกเว้ย
เอาบล็อกหินไปเผาพอได้หินเรียบเอาไปเผาอีกรอบครับ
ไอ้กลุ่มห้า
เอาบล็อกหินไปเผาอ๋อไปเผาเอาไปเผาก่อนเหรออ๋อบล็อกหินเอาไปเผาอีกรอบเออ
กลุ่มห้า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 
โอเคครับ ไหนมันเผาไม่ได้แล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนหลอกเว้ย
เขาบอกควายเองก็ด่าเขาไอเหี้ยนี่
เฮ้ยมันทำได้มันมีอยู่จริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนหลอกหรือเปล่าวะ
อายุใกล้จะสามสิบความคิดใกล้จะสิบสามโอ้พระเจ้าสอนหมานั่งฉี่ยังดีกว่าสอนมึง
สอนหมานั่งฉี่ดีกว่าสอนมึงพ่อมึงอ่ะกูก็เป็นครับไอ้เหี้ย
โง่ชิบหายถามแต่คนดูพอเขาบอกมึงไม่เข้าใจเองด่าคนดูเฉยคุณชาย
โอ้ ก็มันมันไม่ใช่มันมันไม่เข้าใจ
เนี้ยมึงมึนจริงเว้ยบล็อกเหล็กข้างบนสามกลางหนึ่งข้างล่างอีกสามโง่
เฮ้ยเฮียมึงมึงจริงบล็อกเหล็กข้างบนสามกลางหนึ่งล่างอีกสาม มันจะเป็นตัวทียังไง นี่นี่นี่ นี่นี่ ขาดอีกสองอันใช่ไหม ขาดอย่างนี้อีกสองอันถูกไหม ถูกไหมผมทำถูกใช่ไหมนี่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันเป็นตัวทียังไงวะควยหลอกกูตั้งนานไอ้เหี้ยฟอร์มลู่
มึงมีโทรศัพท์แน่มีก็ค้นหาสิบักปึก
ปึกพ่อมึงนะ เย็ดแม่
ทำเหี้ยไรขัดใจชิบหายไออ้วนกูฉุนละมึงมาต่อยกับกูปะ
เอ้า ต่อยอะไรครับไม่ต่อย
ตาเอ้ย Google มีไว้ทำไร
Google บางทีมันก็แปลมันมันก็ทำไม่ได้หรอกครับมันโง่มันจะสู้สมองคนได้ยังไงมันเป็นแค่ เอ ไอ สมองคนฉลาดสุดแล้วน้องพี่จะสอนน้องเนี่ย อ่ะแล้วยังไงต่อ อ่ะเล่นยังไงต่อพ่อคนเก่งตอบฉันหน่อยสิ
ค้นหาใน Google ครับว่าคราฟที่ตีเหล็กครับรักนะครับพี่ต้า
ไหนครับที่ตีเหล็กของน้อง หืม เนี่ยตาทำแล้ว
เหล็กเป็นก้อนห้าก้อนครับวางบนสุดสามตรงกลางหนึ่งแล้วบล็อกหินที่เอาไปเผาสองรอบสามก้อนไว้ด้านล่างครับพี
อ่ะ ก็นี่ไง
กูบอกให้มึงเข้าลิงก์ที่กูส่งให้ในแชทไอ้โง่
โง่พ่อกูไม่เข้า ขี้เกียจ อ๋อใช้เหล็กธรรมดาเหรอนี่เหรอ
ก็มึงโง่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 ก็มึง
ไหนครับ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ตัวเท่าควายสมองเท่าแมวโง่จริงๆไอสัตว์นี่ให้กูไปสอนหน้าบ้านไหมล่ะ
ไหนครับ ไหนครับ นั่นแหละอ้าวผมทำแล้วไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ช้ามากยังห่วงตีกันอยู่เลยมันจะห่วงต้องตีเลยวะ รีเลยครับรีเลยรีเลยรีเลย
ผมงงอะครับ
รีเลยพี่
ผมงงอะครับ
ไปแล้ว
พี่เอาหินไปเผาก่อนครับบล็อกหินไปเผา
อ๋อ เอาบล็อกไปเผาด้วย เออเผาอยู่
ไม่มันลังเลอ่ะ
โอ้ยเฮียแค่บอกเอาไปเผาแล้วก็แค่นั้น ตามตามตามกูขั้นตอนแรกวางเรียงกันสามอันถูกแล้ว
อยากได้ที่ตีเหล็กผมมีสูตรครับตามนี้นะบลูบลูไปซื้อที่ตีเหล็กให้พี่หน่อย
ขั้นสอง วางแท่งเหล็กตรงกลางหนึ่งชั้นสาม อะไรวะ กูงงว่ะเฮีย
เป็นถึงกุมารอ้วนเรื่องแค่นี้ไม่รู้กูหลักงึดว่ะ
กุมารอ้วนอะไร ผมก็ทำถูกแล้ว คนดูจะปั่นดิ
บล็อกเหล็กสามอันบนกลางเหล็กที่พึ่งเผาหนึ่งล่างเหล็กที่พึ่งเผาสามไอควาย
บล็อกเหล็กสามอันกลางเหล็กที่เพิ่งเผาหนึ่ง ล่างเหล็กที่เพิ่งเผาอีกสามอ๋อโอเค
ทำไมมึงถึงดักดานแบบนี้แม่คลอดมาได้เช่นไรมีอะไรกับสุนัขหรอครับ
ผมเผามาแล้ว เอ้ยแป๊บนึงนะครับกอครับบล็อกเหล็กสามอันบนบล็อกเหล็กอ่ะ กลางเหล็กที่เพิ่งเผามา อ่ะกลางอีกอันหนึ่งที่เพิ่งเผา ล่างเหล็กที่เพิ่งเผาอีกสาม หนึ่งสอง เนี่ยก็เหมือนเดิม
ไว้คือมันเป็นภาพที่มันยิงเราตลอดแล้วเราก็ลงเลยนะคือมัน
ยังไงอะครับคนดู
เลยอ่ะ
ทำบล็อกเหล็กยังไงอะครับ
คือมันเหนื่อยปืนเว้ยตอนแรกคือแบบปืนมันเหนื่อยจัด
ผมเอาไปเข้าเตาเผามาแล้วเมื่อกี้
ไม่สังเกตหรอกแต่ละไฟ
เหล็กแท่งเหล็ก อันเนี้ยเหรอครับ ต้องเอาไปเผาอีกเหรอ หรือว่าไม่ต้องเผาแล้ว อันนี้ใช่ไหมครับ
แต่ขอดูพี่บอลนี้ที่ประเด็น
วางดิ เอาวางตรงไหนอะครับ อ่ะวาง อย่างนี้เหรอครับ อย่างนี้เหรอครับคนดูครับ
ไหนพี่
กูบอกเหล็กที่พึ่งเผาไม่ใช่บล็อก
อ๋อล่างสามอันด้วย
บนบล็อกเหล็กสามกลางแท่งเหล็กหนึ่งล่างแท่งเหล็กสามควย
นี่เหรอครับแล้วก็เอาไว้อย่างนี้สามอันเหรอครับ อ๋อ ได้แล้วได้แล้วครับ อันนี้ใช่ไหมครับ ขอขอบคุณครับ โอ้ยเฮียแล้วก็มามานั่งมานั่งปั่นกูตั้งนานไอ้เฮียเพื่ออะไรอ่ะ ถามจริง ตอบตรง
กูไม่เคยดูอะไรโง่เท่านี้มาก่อนไอหมูป่าคลั่ง
อ้าวก็ผม ก็ผมเพิ่งเล่นเป็นอะไร มาว่าให้กันตรงนี้เพื่อ
แกล้งมึนเอาเงินโดคนดูอย่าไปหลงเชื่อมันนะไอตุ้ยนุ้ย
เชื่อพ่อมึงอ่ะแม่มึงอ่ะแกโง่อ่ะ นี่ใช่ไหมครับ
ข้างบนถูกเหล็กแท่งตรงกลางหนึ่งเหล็กแท่งข้างล่างสาม
แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อครับ มันไม่ได้มันใส่ชื่อไม่ได้อะครับ
สุดยอดเลยว่ะควายล้วนๆไม่มีวัวผสมจริงๆ ไม่มีไรอยากจะพิมพ์นอกจากคำว่าโง่ควายไร้สมอง
แล้วเอาอะไรใส่ครับ คนดูครับ แล้วเอาอะไรใส่ครับ
กว่าควายจะกลายเป็นคนเปลืองตังกูฉิบหาย
โอ้โห กว่าใครจะใครมันก็ แล้วทำยังไงอะครับ อ๋อผสมกันอย่างนี้หรอนี่ใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้ภาพ ที่ที่ตอนนี้ภาพภาพเราเราเปิดไฟ
เอา pickaxe สองอันที่มีใส่ไปครับ
อ๋ออันเนี้ย
ไม่กู ว่าต้องต้องจัด ห้าคนอะพอพอไม้ พอไม้ห้าคนเข้าเสร็จ
โง่แล้วโง่อีกโง่ต่อดักดาน
ไอ้นี่
โอ้ยประสิทธิภาพการขุดยี่สิบหก ไอ้เหี้ย โอ้
คนดูครับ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 
มาว่ะไอ้เหี้ยคนดู เหี้ย แล้วอย่างนี้ผมก็ซ่อมชุดได้สิครับ อย่างนี้ผมอย่างนี้ผมก็ซ่อมชุดผมได้สิครับ yes
นี่ก็ต้องอัดคลิปสด
ไหนดูลองเกาะดิไหนลองดูลองเกาะดิ ไหนดูเกาะดิ เอาเกาะดิกูอะ ทำได้ตั้งนานแล้วก็ไม่บอกไอ้พวกเหี้ยนี่ แม่งให้กูคราฟใหม่ตั้งนานไอ้แซ่ด
พี่มาลีครับไอมาคอโดนปิ้งแดกแล้วจริงไหมครับ
ยังครับยังครับ ค่าไล่เวทมนต์เก้าคืออะไรครับ
ขนาดควายมันยังไม่นิ้วมันยังทำได้ดีกว่ามึงควายดีใจได้ของ
เวลเหรอ เออว่ะเวลผมเวลสามมาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็อันนี้ไหนดีกว่ากันนะครับคนดู เมื่อสวมใส่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาเผา อันไหนดีกว่ากันนะครับ
ภูมิใจอะไรของมันคนดูพยายามสอนควายคราฟของ
หมึกไม้เราไม่ไม่แพ้
ทน damage สี่อันนี้น่าจะดีกว่าทน damage
แล้วก็เรื่องที่สามอะ
อันนี้ดีไหมครับ
ในซาเวียทำออกมา สามสามบ้านไม่เข้าใจกัน สามบ้านสามบ้านไม่เป็น
อ่ะโอเค ผมเรียบร้อยแล้ว